ลูกที่ซอเลห์อันดับแรกเขาต้องดีกับแม่พ่อ คนนะครับพี่น้องถ้าเลวกับพ่อแม่แต่ดีกับคนอื่น มันดีไม่อิคลาส กับคนอื่นดีทั้งหมดแต่เนรคุณกับพ่อแม่แสดงว่ามันดีไม่จริง พ่อแม่ให้นมให้อาหารให้เงินมาตลอดนะพี่น้องแต่คนอื่นไม่เคยให้อะไรเลย เราทำดีเรานอบน้อมเราเชื่อฟังในขณะที่เราเนรคุณพ่อแม่พี่น้องเอาอะไรการันตีว่าคนนี้คือคนดีเป็นไปไม่ได้ เพราะคนที่อัลลอฮ์ใช้ให้ดีด้วยโดยไม่มีข้อแม้คือพ่อแม่ ต่อให้พ่อแม่เป็นกาเฟรท่านก็ต้องดีด้วย ท่านก็ต้องดีด้วยลูกซอแลพี่น้องครับตระหนักตรงนี้ว่าวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะทำดี อะไรคือทำดีมั่งทั้งหมดที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ท่านทำแต่ครับ